มิจฉาทิฏฐิค่ะหลงผิดแต่พอเฮียโก้เขาพามา ทางสายนี้ค่ะพรก็ว่า โอ้ตัวเรานี่เดินถูกทางแล้วไม่หลงทางแล้วมั่นใจค่ะ เพราะว่าพรได้ศึกษาเรื่องธรรมะก็คือเรื่องกรรมนะคะกรรมดีกรรมชั่วค่ะ ก็เชื่อมั่นในจุดนี้ค่ะว่ากรรมเป็นมรดกค่ะ ที่จะเป็นทรัพย์แท้ของเราที่จะติดตามเราไปค่ะ ก็เชื่อในกรรมกรรมวิบากนะคะถ้าเราทำกรรมดี เราก็จะได้กรรมดีค่ะกรรมชั่วก็คือ มันเป็นการที่ผิดศีลเนี่ยค่ะถ้าเรา
ทรัพย์แท้
ไม่ตั้งมั่นในศีลนะคะก็จะตกล่วงไปนะคะพรก็จะ พยายามสร้างแต่กรรมดีนะคะเพราะว่าเวลาเหลือน้อยแล้วนะคะ
ทรัพย์แท้มีอะไรบ้าง7 ข้อ
ก็อันดับแรกก็ต้องมีศรัทธาก่อน ศรัทธา
ศีล
ศีลหิริโอตตัปปะ
สุตะ
สุตะจาคะปัญญา
อ่า